ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้ก็เจอกันช่วงบ่ายๆนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3:27 นาทีนะครับ วันนี้นะครับก็อยากให้ดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่นะครับก็มีแบตธรรมดากับแบตลิเธียมนะครับเนื่องจากว่า อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีโอกาสนะครับไปที่สนามแข่งนะครับแข่งรถวิบากนะครับก็ มีน้องๆนะครับแถวบ้านนะครับ บอกว่า ถามนะครับว่าที่ร้านนะครับมีแบตลิเธียมหรือเปล่านะครับแบตลิเธียมนะครับตัวนี้ นะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับ เนื่องจากว่ารถของ น้องชายนะครับแถวบ้านผมนะครับแบตเตอรี่มันหมดนะครับสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ เขาใช้รถยี่ห้อ KTM นะครับ เป็นรถวิบากนะครับ ซื้อรถมือสองเข้ามานะครับแล้วก็แบตเตอรี่หมดสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ ก็เลยแกะมาดูแบตเตอรี่นะครับก็เลยเป็นแบตลิเธียมตัวนี้ นะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ นะครับ ทีนี้ แกะมานะครับก็ตกใจนะครับเนื่องจากว่าแบตตัวนี้มันมีความเบามากนะครับแล้วก็แพงมากนะครับนี่ นะครับเบา นะครับ ก็เลยอยากนำเสนอนะครับแล้วก็เคยมีนะครับน้องๆทักมานะครับเกี่ยวกับถามเรื่องแบตนะครับลิเธียมตัวนี้นะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ บอกว่าจะเอาไปใส่นะครับกับรถแดกทางตรงนะครับ ก็เลย วันนี้นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ได้ไปใส่นะครับให้กับน้องชายนะครับแล้วก็แบตตัวนี้นะครับผมสั่งมา2ลูกนะครับโอ้โหราคานะครับหูฉีกเลยนะครับ ลูกหนึ่งนะครับ 2,990 บาทนะครับนี่นะครับแล้วก็ใส่ให้กับน้องชายไปแล้วนะครับใบหนึ่งลูกหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นแบตเก่าเขานะครับที่ผม เอามาด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ยังมี ที่ร้านอีกลูกหนึ่งนะครับ ทีนี้ มาดูตัวนี้นะครับ มาดูตัวนี้ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับ กับตัวนี้เป็นแบตธรรมดานะครับนี่ มาดูนะครับว่าน้ำหนักมันนะครับจะแตกต่างกันยังไงผมมีตัวช่วยนะครับคือตาชั่งนี่นะครับ มีตัวช่วยคือตาชั่งนะครับ นี่ ตรงดิ้งเลยนะครับเหมือนปลาบุญจิ้นเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเอา แบต2ลูกนี้นะครับมาชั่งให้ดูนะครับว่าความแตกต่างมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ แบตมาดูแบตเดิมนี้ก่อนนะครับแบตทั่วๆไปนะครับราคา200กว่าบาท300กว่าบาทนะครับ400กว่าบาทแล้วแต่นะครับผมวางไปนะครับตัวนี้เป็นแบต12โวลต์นะครับ เป็นแบต12โวลต์5แอมป์ของเรานะครับ มาดูนะครับนี่ 1 กิโลกว่านะครับ โอ้ นะครับเกือบโลครึ่งเลยนะครับนี่ นะครับนี่อึบชึบ นี่นะครับนี่ กิโลกว่านะครับ เรียกได้ว่าหนักนะครับพอสมควรนะครับ ทีนี้ผมจะเอาออกนะครับ ทีนี้เอาเจ้าลิเธียม 2,990 ตัวนี้นะครับใส่นะครับ โป๊ะนะครับนี่ใส่เข้าไปนะครับนี่ครึ่งโลนะครับ โอ้เกินกันจริงๆนะครับนี่ นะครับ นี่ครึ่งกิโลนะครับนี่ จากเมื่อกี้นะครับนี่กิโลกว่านะครับโอ้เรียกได้ว่าแตกต่างกันนะครับพอสมควรเลยนะครับ นี่นะครับ ครึ่งโลนะครับ กับโลกว่านะครับ เกือบโลครึ่งเลยทีเดียวนะครับโอ้เรียกได้ว่าน้ำหนักเบาน้ำหนักเยอะกว่ากันนะครับพอดี น้องที่เขาเล่นรถวิบากนะครับ เขาไม่เอาตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าเขาว่ามีน้ำหนัก ค่อนข้างเยอะนะครับนี่นะครับ ก็เลยเอาเจ้าลิเธียมที่ติดมากับรถเดิมๆนะครับ แต่ก็แพงหน่อยนะครับ 2,990 นะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ ผมสั่งมาแล้วนะครับใส่ให้น้องเขาแล้วนะครับแล้วก็ ผมสั่งมาไว้อีกลูกหนึ่งนะครับนี่พอดีมีรถทีมงานนะครับอีกคันหนึ่งนะครับ ให้มาสแปร์ไว้นะครับผมโอ้และอีกอย่างนะครับ แบตลิเธียมนะครับไฟจะแรงนะครับโอ้ไฟแรงนะครับ ผมทดสอบดูแล้วนะครับโอ้ไฟแรงมากนะครับ ก็ มีมานำเสนอนะครับ อยากให้ดูกันนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ หากพี่น้องคนไหนสนใจนะครับก็ทักสอบถามได้นะครับ ที่นี่เรามีจำหน่ายนะครับ หรือว่าให้สั่งให้นะครับก็มีออเดอร์สั่งให้นะครับตัวนี้พอดีผมสั่งมาจากชลบุรีนะครับเป็นร้านของพี่ๆที่เขาเล่นรถทางนู้นนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ